รถติดแก๊สควรดูแลอย่างไร 1. ไม่ควรปล่อยให้ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงเหลือน้อยกว่า 1 ส่วน 4 ของถัง ควรเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เกิน 1 ส่วน 4 ของถัง และควรใช้น้ำมันสลับกับการใช้แก๊ส หรือใช้น้ำมันในการสตาร์ทเครื่องยนต์ทุกครั้ง แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นแก๊ส เพื่อเป็นการรักษาประสิทธิภาพการใช้งานของเครื่องยนต์ อีกทั้งยังป้องกันการเกิดสนิมในถังน้ำมัน และป้องกันการชำรุดของปั๊มติ๊กในถังน้ำมันด้วยค่ะ 2. เลือกใช้น้ำมันเครื่องให้เหมาะสม ควรเลือกใช้น้ำมันเครื่องสำหรับรถติดแก๊ส เพราะจะมีค่าความหนืดที่เหมาะสม ช่วยหล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆ ภายในเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์ไม่เกิดความเสียหาย ช่วยรักษาระดับความร้อนในเครื่องยนต์ไม่ให้ร้อนจนเกินไป และควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆ 5,000 ถึง 10,000 กิโลเมตร หรือทุกๆ 6 เดือนขึ้นอยู่กับการใช้งานค่ะ และควรเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องพร้อมกับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกครั้ง 3. ตรวจเช็คและเปลี่ยนหัวเทียนอย่างสม่ำเสมอ รถยนต์ที่มีการติดตั้งระบบแก๊ส จะมีความร้อนสะสมในห้องเผาไหม้ที่สูงกว่าปกติ ส่งผลให้หัวเทียนทำงานหนักและเสื่อมสภาพก่อนเวลาอันควร จากการสะสมของความร้อนที่มากเกินไป แนะนำให้ตรวจเช็คหัวเทียนทุกๆ 10,000 กิโลเมตร และควรเปลี่ยนหัวเทียนทันทีที่พบความผิดปกติค่ะ เพราะหากหัวเทียนเสื่อมสภาพหรือมีปัญหา จะทำให้หัวเทียนจุดระเบิดได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ เครื่องยนต์สตาร์ทติดยาก รอบเครื่องยนต์ตก อัตราเร่งลดลง และอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นค่ะ 4. ทำความสะอาดและเปลี่ยนไส้กรองอากาศเมื่อครบกำหนด แนะนำให้ตรวจสภาพและทำความสะอาดไส้กรองอากาศทุกๆ 10,000 กิโลเมตร และเปลี่ยนไส้กรองอากาศทุกๆ 40,000 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับการใช้งานหรือสภาพถนน เพื่อประสิทธิภาพในการกรองฝุ่นละอองและสิ่งสกปรกต่างๆ ไม่ให้เข้าไปสู่ภายในเครื่องยนต์ เพราะเมื่อไส้กรองอากาศเกิดการอุดตัน จะทำให้เครื่องยนต์ทำงานหนักเกินไป และทำให้รถเร่งไม่ขึ้นค่ะ 5. ตรวจเช็คระบบระบายความร้อนเป็นประจำ พอรถติดแก๊สจะทำให้เครื่องยนต์มีความร้อนมากกว่าปกติค่ะ หากระบบระบายความร้อนมีปัญหา อาจทำให้เครื่องยนต์เกิด overheat ได้ แนะนำให้ใช้น้ำยาหล่อเย็นแทนน้ำธรรมดา เพราะสามารถระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้ดีกว่าน้ำธรรมดา มีจุดเดือดสูง จึงช่วยชะลอการระเหยของน้ำยาหล่อเย็น และช่วยป้องกันการเกิดสนิมและคราบตะกรัน ซึ่งเป็นสาเหตุของการอุดตันภายในหม้อน้ำค่ะ 6. เลือกเติมแก๊สจากสถานีบริการที่มีมาตรฐานรับรองความปลอดภัย ห้ามต่อพ่วงกับถังแก๊สหุงต้มที่ใช้ในบ้าน เพราะการต่อใช้แบบนั้นสามารถก่อให้เกิดอันตรายได้ค่ะ 7. นำรถเข้าศูนย์บริการเพื่อตรวจสอบระบบแก๊สเมื่อครบระยะที่กำหนด รถติดแก๊สโดยทั่วไปควรนำเข้าศูนย์บริการทุกๆ 10,000 ถึง 20,000 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรถแต่ละรุ่น และระยะการใช้งานของอุปกรณ์แก๊สแต่ละรุ่นที่ติดตั้ง เพื่อตรวจสอบระบบแก๊สและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง เช่น เปลี่ยนไส้กรองแก๊ส เปลี่ยนท่อยางแก๊ส ล้างหม้อต้มแก๊ส รวมถึงการตั้งวาล์ว ปรับจูนแก๊ส และตรวจหารอยรั่วซึมของแก๊สอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้มั่นใจว่าชิ้นส่วนต่างๆ ยังสามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ